นี่พี่เนตรจะให้ดูสิวน้องที่เป็นสิวเสี้ยน จนแลจะเป็นสิวอุดตันแล้วเนาะเวลาแกะเองจะเป็นแบบนี้นะลูกนะก็จะเป็นอักเสบ สิวเสี้ยนจริงๆแล้วหัวมันเล็กเนาะตอนนี้มัน โตเต็มวัยแล้วอะมันตัวใหญ่แล้วพอเวลาแกะเองเขาจะมีมวลสิวเวลาน้องแกะเองก็จะอักเสบนะคะเดี๋ยวพี่เนตรจะเอาออกให้ดูนะสิวเสี้ยนที่เป็นทั่วหน้าเนาะเป็นยังไงบ้าง ค่อยออกเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะ จะเห็นเวลาเวลาน้องจับหน้าน้องก็จะรู้สึกว่ามันเป็นน้ำหนามใช่ไหมลูก
ค่ะ
อืมเจ็บมากไหมคะคนสวย
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเนาะ บางคนจะกลัวเนาะเป็นสิวบางทีแบบว่าเฮ้ย หนูหนูหนูกลัวหนูไม่กล้าที่ร้านพี่เน่ก็จะมีรับประกันห้าเม็ดแรกนู่นเนาะบางคนสำหรับน้องที่กลัวนะคะ แล้วไม่ต้องกลัวว่ารูขุมขนจะกว้างนะลูกนะ นี่ก็เซฟรูขุมขนให้เนาะเดี๋ยวก็หายเนี่ยมันเป็นทุกทุกทุกอนูลูกยังไงเราก็ต้องเอาออก จะให้ดูแนวว่าสิวอย่างนี้พี่เน่ก็กดให้นะคะดูแลให้ได้เนาะบางคนเฮ้ยมันกดได้เหรอเม็ดมันเล็กอะไรเงี้ยกดได้ลูก เนี่ยรับกดสิวทุกชนิดนะคะ อักเสบแล้วก็กดให้เนาะ เดี๋ยวพี่เน่จะให้ดูว่าเฮ้ยมันออกมาเยอะ แค่ไหนนะคะ เม็ดนี้เนี่ยนี่จะอยู่จนแข็งแล้วเนี่ยเม็ดเนี้ย นี่ขอ เดี๋ยวขอเจาะนิดนึง ออกแล้วอ่ะเนี่ยดำเนี่ย แข็งดำพอมันดำมันกระจายทั่วหน้ามันก็แลทำให้หน้าเราดำไปด้วยเนาะ
อืม
เดี๋ยวเวลาเสร็จแล้วน้องจะบอกโอ้มันเรียบมือเลยจากที่มันเป็นหนามทั่วหน้า คือสิวเสี้ยนมันโตเต็มวัยแล้วลูกถ้าเราปล่อยไว้อะเดี๋ยวเขาก็จะใหญ่ไปกว่านี้เนาะก็คือเวลาหนูแกะกันเองมันจะกลายเป็นอักเสบไปเลย เริ่มอักเสบเดี๋ยวพี่เน่ก็ไปเลาะออกให้นะคะ เห็นชัดไหมลูก ชัด เห็นตอนกดเนาะอันนี้วานเพื่อนน้องกดให้ถือให้ อ่าพี่เน่